ต่อไปฝ่าเท้าสองข้างชิดติดกันแล้วดึงส้นชิดตัวค่ะท่าผีเสื้อหรือว่าท่ามุมจำกัดนะคะเราจะบริหารข้อเท้าข้อเข่าสะโพกแล้วก็อุ้งเชิงกรานค่ะท่านี้ก็ทำให้ข้อเท้าแข็งแรงเข่าแข็งแรงแล้วก็สะโพกต้นขาแข็งแรงขึ้นสามารถนั่งสมาธิได้นานขึ้นนะคะนั่งพับเพียบได้นานขึ้นยืดตัวขึ้นหายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกพับตัวไปข้างหน้าค่ะหลังตรงนะคะใช้ข้อพับคือข้อพับสะโพกค่ะค่อยๆหย่อนตัวลงพร้อมกับผ่อนลมหายใจออกช้าๆจากนั้นหายใจเข้าลึกยกตัวขึ้นค่ะ ใจออกผ่อนคลาย ต่อไปใช้มือช้อนที่เข่าสองข้างนะคะยืดหลังตรงหายใจเข้าลึก ดึงขาเข้าชิดตัวค่ะ ใจออกค่ะแยกเข่าออกมือจับที่เข่าสองข้างพับตัวเหมือนเดิมยื่นตัวไปข้างหน้าหลังตรงค่ะมือสองข้างกดเข่าไว้ แล้วก็ค้างท่าไว้นิดนึงค่ะ หายใจเข้ากลับมาตั้งตรงอีกครั้งหนึ่งค่ะช้อนเข่าขึ้นหลังตรงยืดขึ้น หุบเข่าสองข้างชิดกัน ใจออกค่ะมือสองข้างกดเข่ายื่นตัวไปข้างหน้าพับข้อพับสะโพกเหมือนเดิม ตอนนี้สะโพกตึงขาหนีบตึงนะคะ ขอรอบสุดท้ายค่ะใจเข้าลึกค่ะ ช้อนเข่าขึ้นมาหลังเหยียดตรงเข่าชิดกัน ใจออกค่ะกดเข่าสองข้างยืดหลังตรงพับตัวแล้วค้างท่านะคะ5รอบหายใจ ใจสบายและผ่อนคลายตอนนี้สะโพกตึงขาหนีบต้นขาเข่านะคะ ตึงตึงแล้วสบายส่วนศีรษะคอหลังบ่าไหล่ผ่อนคลายใจสบาย ตรงนี้สะโพกนะคะกล้ามเนื้อที่สะโพกต้นขาตึง ท่านี้ช่วยเรื่องกระเพาะปัสสาวะด้วยนะคะสำหรับคนที่อายุมากขึ้นกลั้นปัสสาวะไม่อยู่หรือว่าปัสสาวะเล็ดนะคะท่านี้ก็ช่วยบรรเทาไปได้เหมือนกันค่ะสุดท้ายหายใจเข้าลึกโยกตัวขึ้นค่ะหายใจออกผ่อนคลายหัวไหล่ต่อไปแยกขาซ้ายออกไปขาขวาชิดกันค่ะ มือซ้ายจับเข่าซ้ายมือขวาจับเข่าขวายืดหลังตรงหายใจเข้าลึกหายใจออกแขม่วท้องพับตัวใช้ข้อพับสะโพกเหมือนเดิมค่ะแล้วค้างท่า5รอบหายใจ ใจสบายและผ่อนคลาย ลืมผ่อนคลายศีรษะคอบ่าไหล่หลังผ่อนคลายตอนนี้ขาด้านซ้ายตึงตึงพอสบายนะคะแค่ไหนแค่นั้นเอาสบายของเราค่ะ จากนั้นจิกปลายเท้าลงค่ะงุ้มปลายเท้าด้านซ้ายนะคะหัวแม่โป้งนิ้วชี้เกาะติดกันนิดนึงแล้วจิกลงไปงุ้มปลายเท้าลงค่ะขออีก 3-5 รอบหายใจ ใจคงสบายและผ่อนคลายขาด้านซ้ายตึง ทุกส่วนผ่อนคลายนะคะ ยังเป็นขาซ้ายอยู่ค่ะหักปลายเท้าเข้าหาตัวหรือดันส้นออกข้างนอกค่ะจากนั้นใช้มือซ้ายเกี่ยวที่นิ้วเท้าด้านซ้าย และเอียงตัวนิดนึงค่ะให้รู้สึกว่าเอวด้านขวาตึง ขาน่องส้นตึงตึงแล้วสบายนะคะ ใครไม่ถึงจับที่ข้อเท้า หรือว่าหน้าแข้งของเรานะคะใครถึงเกี่ยวนิ้วเท้าไว้เลยค่ะ ตอนนี้ขาด้านซ้ายเหยียดตึงเอวด้านขวาตึง นั้นหายใจเข้าลึกค่ะยกมือขวาขึ้นมาตามองเพดานตามปลายนิ้วค่ะแล้วค้างท่าไว้อีก 3-5 รอบหายใจตอนนี้หัวไหล่ตึงนิดๆหัวไหล่ทำงาน เอวด้านขวาทำงานขาด้านซ้ายโดยเฉพาะกล้ามเนื้อเส้นใต้เข่าใต้ขาด้านซ้ายตึงกำลังทำงานเหมือนกันค่ะ ใจเข้าลึกท่าเดิมก่อนหายใจออกพุ่งมือขวานะคะไปทางศีรษะค่ะ เอียงตัวไปด้านซ้ายแล้วค้างท่าไว้ค่ะให้เอวด้านขวาตึงผลักอกด้านขวานะคะอกบนนะคะไปด้านหลังนิดนึงตามองเพดานมือเหยียดไปเท่าที่เราเหยียดได้รู้สึกมีคนดึงมือขวาเราไปค่ะแล้วค้างท่าไว้ 3-5 รอบหายใจ ตอนนี้เอวด้านขวาตึงขาด้านซ้ายตึงคนเข่าขวาตึงด้วยนะคะ ใช่ค่ะใจเข้าลึกกลับมาตั้งตรงใจออกลดมือลงค่ะขออีกด้านหนึ่งนะคะยกแขนขึ้นค่ะเสมอไหล่หายใจเข้าลึกหายใจออกโยกไปด้านขวาใช้ข้อพับสะโพกโยกนะคะลดมือขวาลงค่ะวางไว้ที่พื้นมือซ้ายเหยียดพุ่งเพดานตามองปลายนิ้วหรือเพดานขออีก 3-5 รอบหายใจ ใจสบายและผ่อนคลายเท้าด้านซ้ายจิกปลายเท้าลงค่ะงุ้มปลายเท้า หัวไหล่ด้านซ้ายตึง หายใจเข้าลึกมือเหยียดพุ่งเพดานหายใจออกมุกพุ่งมือซ้ายนะคะไปทางศีรษะด้านขวาค่ะ เท้าขาด้านซ้ายยังทำงานอยู่นะคะแขนซ้ายเหยียดไปเหมือนมีคนดึงมือเราไปตามองเพดานค่ะ น้ำหนักลงที่ฝ่ามือขวานิดหน่อย เอวด้านซ้ายเหยียดตึงแขนด้านซ้ายเหยียดตึงเท่าที่เราทำได้ได้แค่ไหนแค่นั้นสุดท้ายหายใจเข้าลึกกลับมาตั้งตรงหายใจออกลดมือลงค่ะ ต่อไปหายใจเข้าลึกนะคะยกมือขึ้นพุ่งเพดานสองข้างหายใจออกแขม่วท้องพับตัวลงไปใช้ข้อพับสะโพกสองข้างลงไปนะคะหลังเหยียดตรงไว้ค่ะ ค่อยๆเอามือลงสันมือแตะที่พื้นแล้วพับตัวเท่าที่ได้นะคะหลังไม่โก่งงอหลังเหยียดตึงไว้ให้รู้สึกว่าหน้าท้องนะคะกำลังสัมผัสกับต้นขาแล้วค้างท่าค่ะผ่อนคลายใจสบาย ขอค้างไว้ 3-5 รอบหายใจค่ะ ท่านี้ก็บรรเทาอาการปวด น่องตึงต้นขาตึงนะคะฝ่าเท้าไม่มีแรงนะคะทำให้อาการเหล่านี้หายไปได้สามารถนั่งขัดสมาธิได้นานขึ้นค่ะ ให้แรงโน้มถ่วงค่อยๆดึงตัวลงไปช้าๆแต่หลังยังตรงอยู่นะคะ ใครเดินมือไปได้ข้างหน้าเดินต่อไปค่ะ พับตัวลงไปอีกหลังเหยียดตรงไว้ หายค่ะใจเข้าลึกยกมือขึ้นพุ่งเพดาน หายใจออกลดมือลงผ่อนคลายค่ะสลับข้างพับเท้าซ้ายขาซ้ายเข้ามาเหยียดขาขวาออกไป ดึงขาซ้ายชิดตัวมือซ้ายกดเข่าซ้ายมือขวากดเข่าขวายืดหลังตรงหายใจเข้าลึกหายใจออกแขม่วท้องพับตัวค่ะแล้วค้างท่าไว้ 3-5 รอบหายใจ ให้ใจสบายและผ่อนคลาย ยุงผ่อนคลายศีรษะต้นคอบ่าไหล่หลังผ่อนคลายนะคะกล้ามเนื้อต้นขาด้านขวาเหยียดตึงเส้นใต้ขาทั้งหมดตึงบางคนน่องตึงด้วย ใต้เข่าตึงด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะสบายขึ้น จิกปลายเท้าลงไปงุ้มปลายเท้าขวาลงไปค่ะแล้วค้างท่าอีก 3-5 รอบหายใจ ไปค่ะหากปลายเท้าเข้าหาตัวดันส้นออกข้างนอกใครแตะที่ข้อเท้าหน้าแข้งได้หรือว่าใครแตะที่นิ้วเท้าได้แตะค่ะเอียงตัวมาด้านขวานิดนึงแล้วค้างท่าไว้อันนี้เอวด้านซ้ายตึงนิดๆนะคะ 3-5 รอบหายใจค่ะ ขณะที่รอนะคะวันนี้เราจะเพิ่มเวลาจาก 5:30 เป็น 5:45 นะคะทดเวลาเนื่องจากว่าเราช้าไปนิดนึงขัดข้องทางเทคนิคค่ะ นั้นหายใจเข้าลึกมือซ้ายค่ะยกพุ่งเพดานตามองปลายนิ้วหรือเพดานค่ะขออีก 3-5 รอบหายใจ หัวไหล่ด้านซ้ายตึงนิดๆค่ะสีข้างด้านซ้ายตึงตึงแล้วสบายขาด้านขวายังเหยียดตึงอยู่ บางคนคอตึงด้วยนะคะบริหารต้นคอไปด้วย ใจเข้าลึกมือซ้ายเหยียดพุ่งเพดานหายใจออกพุ่งไปทางศีรษะด้านขวาค่ะยื่นไปเอียงตัวไปด้านขวาด้วยตามองเพดานค่ะมือเหยียดเท่าที่เราเหยียดได้มีความรู้สึกว่ามีคนดึงมือเราไป เอวด้านซ้ายตึงขึ้นสีข้างด้านซ้ายตึงขึ้นรักแร้ต้นแขนตึงหมดเลยขาด้านขวาตึง แต่ใจยังคงสบายและผ่อนคลายนะคะ ให้ร่างกายยืดเหยียดโดยธรรมชาติ ท้ายค่ะใจเข้าลึกกลับมาตั้งตรงใจออกลดมือลงผ่อนคลายเราจะเอียงไปอีกด้านหนึ่งนะคะคือด้านซ้ายหายใจเข้าลึกกางแขนออกหายใจออกลดมือซ้ายลงค่ะมือขวาเหยียดพุ่งเพดานตามองปลายนิ้วหรือว่ามองที่เพดานนะคะ 3-5 รอบหายใจหัวไหล่ขวาทำงานค่ะรักแร้หัวไหล่ตึง เอวด้านขวาตึงนิดๆขาด้านขวายังเหยียดตึงอยู่ ใจเข้าลึกมือเหยียดพุ่งเพดานหายใจออกพุ่งไปด้านซ้ายค่ะ ตามองเพดาน สีข้างด้านขวาตึงมากขึ้น ขาขวายังเหยียดตึงอยู่ ท้ายค่ะใจเข้าลึกกลับมาตั้งตรงใจออกลดมือลงผ่อนคลาย ต่อไปนั่งในท่าขัดสมาธิชั้นเดียวต่อไปเราจะเอี้ยวตัวนะคะ ยืดตัวขึ้นหายใจเข้าลึกหายใจออกค่ะเอี้ยวตัวมาด้านซ้ายนะคะมือขวาแตะเข่าซ้ายมือซ้ายแตะพื้นประมาณกลางหลังนะคะแล้วหายใจออกมือขวาออกแรงดึงแล้วบิดตัวค่ะตามองเลยไหล่ซ้ายแล้วค้างท่าไว้ 3-5 รอบหายใจ ตอนนี้คอด้านขวาตึงนิดๆหัวไหล่สะบักขวาตึงแผ่นหลังตึง แต่ใจยังสบายและผ่อนคลาย ท้ายค่ะหายใจเข้าลึกนี้ท่าเดิมก่อนหายใจออกออกแรงบิดตัวอีกนิดนึงจนสุดค่ะ จากนั้นหายใจเข้ากลับมา ด้านหน้าเหมือนเดิมนะคะหายใจเข้าลึกยืดตัวขึ้นหายใจออกคราวนี้เอี้ยวด้านขวานะคะมือซ้ายแตะเข่าขวามือขวาแตะพื้นประมาณกลางหลังค่ะจากนั้นมือซ้ายออกแรงดึงแล้วบิดตัวไป ด้านขวาให้สุดเลยตาเหลียวมองเลยไหล่ขวาค้างท่าไว้ค่ะตอนนี้คอด้านซ้ายตึงแผ่นหลังตึงบริหารสายตาไปด้วยด้วยกัน เหลือบมองให้สุดนะคะ อันนี้ก็ป้องกันอาการบาดเจ็บเมื่อเราต้องเอี้ยวตัวฉับพลันบรรเทาอาการปวดต้นคอนะคะแล้วก็แผ่นหลัง การปวดหลังก็จะดีขึ้นสุดท้ายหายใจเข้าลึกอยู่ท่าเดิมก่อนหายใจออกค่ะออกแรงบิดอีกนิดนึงจนสุดใจเข้ากลับมาค่ะต่อไปท่าหน้าวัวนะคะ ขาซ้ายอยู่ข้างล่างขาขวาไขว้บนค่ะ อันนี้จะนวดสลักเพชรก็แก้การปวดหลังนะคะฝ่าเท้าไม่มีแรงหรือว่าเหน็บชามือสองข้างวางที่ฝ่าเท้ายืดตัวขึ้นหายใจเข้าลึกหายใจออกแขม่วท้องพับตัวเหมือนเดิมนะคะหลังตรงไว้ค่ะจากนั้นทิ้งศีรษะไปข้างหน้าเหยียดแขนสองข้างตึงค่ะเหมือนตัวเราพุ่งไปข้างหน้าแต่หลังตรงนะคะ แล้วปล่อยศีรษะให้สบายค้างท่าไว้ 3-5 รอบหายใจ ใจสบายและผ่อนคลาย ตอนนี้สะโพกด้านขวาตึง ทุกส่วนผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกยกตัวขึ้นใจออกผ่อนคลายยังอยู่ในท่านี้อยู่นะคะเราจะเพิ่มความลึกของสลักเพชรของเรามากขึ้นกางแขนออกสองข้างนึกถึงค้างคาวเวลาเขากางปีกนะคะตอนนี้ค้างคาวกำลังสยายปีกอยู่หายใจเข้าลึกยืดตัวให้สุดค่ะหายใจออกโผไปข้างหน้านะคะหลังตรงเหยียดไว้ หักปีกหรือว่างอปีกงอศอกเข้ามาค่ะทำมือจิกเหมือนถ้วยคว่ำวางไว้ที่พื้นค่ะจากนั้นโกงสะบักนะคะแล้วกดคางชิดอกนิดนึงแล้วค้างท่าไว้ค่ะโน้มตัวไปข้างหน้าด้วยตอนนี้สะโพกตึงสะบักตึงนิดๆสะบักทำงานสะโพกขวาทำงาน นอกนั้นผ่อนคลาย 3-5 รอบหายใจ ใจเข้าลึกท่าเดิมก่อนหายใจออกยื่นมือไปข้างหน้าค่ะทำเป็นถ้วยคว่ำจิกมือไว้ที่พื้นค่ะ ยืดตัวไว้หลังตรงจากนั้นก็ปล่อยศีรษะให้สบาย ผ่อนคลายศีรษะ คอผ่อนคลาย หลังผ่อนคลายสะโพกด้านขวาตึง ตึงแล้วสบาย ท้ายค่ะใจเข้าลึกยกตัวขึ้นใจออกผ่อนคลายคราวนี้สลับข้างนะคะ ขาขวาอยู่ล่างขาซ้ายอยู่บน มือสองข้างวางไว้ที่ฝ่าเท้าค่ะยืดหลังตรงหายใจเข้าลึกหายใจออกแขม่วท้องพับตัวยื่นตัวไปข้างหน้าเหยียดแขนสองข้างตรงค่ะเมื่อพับสุดแล้วก็ปล่อยศีรษะให้สบายค้างท่าไว้ 3-5 รอบหายใจ ใจสบายและผ่อนคลาย สะโพกด้านซ้ายตึง ใจสบายและผ่อนคลายทุกส่วนผ่อนคลาย จากนั้นหายใจเข้าลึกยกตัวขึ้นใจออกผ่อนคลายต่อไปนะคะค้างคาวขยายปีกหายใจเข้าลึกค่ะกางแขนออกความสูงเสมอไหล่ หายใจเข้านะคะหายใจออกค่ะพับตัวข้างหน้าหลังตรงไว้งอศอกลงไป ทำมือเป็นถ้วยคว่ำนะคะจิกมือจิกไปที่พื้นค่ะโก่งสะบักขึ้นมากดคางชิดอกทิ้งศีรษะลงไปค่ะค้างเท้าไว้สะบักตึงสะโพกด้านซ้ายตึง ศีรษะคอผ่อนคลาย สะบักทำงาน สะโพกซ้ายทำงาน ใจสบายและผ่อนคลาย ใจเข้าลึกท่าเดิมก่อนหายใจออกยื่นตัวไปข้างหน้าอีกครั้งค่ะพร้อมกับมือด้วยสองข้างมือทำเป็นถ้วยคว่ำจิกพื้นไว้ยื่นตัวไปให้มากที่สุดและพับตัวลงไปปล่อยศีรษะลงไปให้สบายค่ะ 3-5 รอบหายใจ ใจสบายและผ่อนคลายร่างกายยืดเหยียดโดยธรรมชาติโดยเฉพาะสะโพกซ้าย สะโพกด้านซ้ายตึง กดนวดสลักเพชรลึกๆข้างในนะคะ ท่านี้ก็บรรเทาการเป็นเหน็บชาใครที่เป็นเร็วก็จะ ร่นระยะเวลาให้เป็นนานขึ้นหรือไม่เป็นเลยนะคะฝ่าเท้าไม่มีแรงก็จะดีขึ้นสุดท้ายหายใจเข้าลึกยกตัวขึ้นมา ใจออกผ่อนคลายคลี่ขาออกนะคะขัดสมาธิชั้นเดียวค่ะต่อไปขอเป็นสะบักจะเริ่มเป็นสะบักและคอนะคะ มือสองข้างค่ะประสานกัน จากนั้นวางไว้ที่พื้นด้านหลัง ดันยกอกขึ้นมา ดันออกไปข้างหน้าค่ะบีบสะบักแล้วทิ้งศีรษะไปด้านหลังค่ะ ทิ้งให้สบายๆตอนนี้สะบักตึงสะบักทำงาน คอบ่าไหล่ทิ้งลงไปผ่อนคลายค่ะตอนนี้สะบักตึง คางตึงนิดๆแต่รู้สึกสบายนะคะ บีบสะบักให้ได้มากที่สุด บางคนเรียกว่าปีกนะคะปีกเราเหมือนปีกไก่ 3-5 รอบหายใจ สุดท้ายค่ะใจเข้าลึกยกตัวขึ้นมาใจออกผ่อนคลายอยู่ในท่าบิดสะบักอยู่นะคะบริหารสะบักมือประสานกันไว้เหมือนเดิมยืดตัวขึ้นหลังตรงหายใจเข้าลึกหายใจออกยกแขนดันแขนขึ้นค่ะบีบสะบักเข้ามา ยกขึ้นไปมีความรู้สึกมีคนดันมือเราขึ้นดันมือเราขึ้นถ้าตัวโน้มไปข้างหน้าให้ดึงตัวกลับมาไหล่ที่ยกอยู่ดึงไหล่ลงมา แล้วดันข้อมือขึ้นค่ะค้างไว้ 3-5 รอบหายใจค่ะตอนนี้สะบักตึงช่วงอกถูกเปิดนะคะใครที่ นั่งหลับ คอตกห่อไหล่นะคะท่านี้ช่วยให้เราสามารถยืดแล้วก็ผ่อนคลายและหายใจได้ลึกขึ้นค่ะอาการไหล่ติดสะบักติดสะบักยึดก็จะดีขึ้นด้วย ใจเข้าลึกท่าเดิมก่อนหายใจออกมีคนดึงมือเราขึ้นผลักมือเราขึ้นผลักมือเราขึ้นค่ะแล้วลดมือลงผ่อนคลาย ต่อไปคอบ่าไหล่นะคะเหลือเวลาอีกสัก10 นาทีนะคะเราเพิ่มเป็น45เนาะ มือซ้ายนะคะสอดไว้ที่สะโพกซ้ายหลวมๆมือขวายื่นออกไป ด้านขวานะคะหายใจเข้าลึกยกมือข้ามศีรษะค่ะนิ้วชี้นิ้วกลางหนีบที่หูด้านซ้ายหรือจะจับที่ขมับก็ได้นะคะจากนั้นหายใจออกดึงศีรษะมาด้านขวาแล้วค้างท่าไว้ค่ะ 3-5 รอบหายใจ ให้ใจสบายและผ่อนคลายตอนนี้คอด้านซ้ายตึงค่ะ มือซ้ายที่วางไว้ใต้สะโพกก็วางหลวมๆพอสบายๆนะคะ ใจเข้าออกช้าลึกผ่อนคลายใจสบาย จากนั้นยกมือซ้ายขึ้นมาค่ะคว่ำฝ่ามือไว้ความสูงเสมอไหล่มือขวาออกแรงดึงนิดนึง คอซ้ายตึง ตึงแล้วสบาย ต่อไปหงายฝ่ามือซ้ายนะคะหักข้อมือลงไปดันเนินฝ่ามือไปด้านซ้ายค่ะ คอซ้ายยังตึงอยู่นะคะ 3-5 รอบหายใจ ใจสบายและผ่อนคลายแขนด้านซ้ายตึงท้องแขนตึง คอด้านซ้ายตึง ต่อไปพับศอกซ้ายแตะไหล่ซ้ายค่ะมือซ้ายออกแรงดึงไหล่ลงมานะคะมือขวาก็ดึงศีรษะนิดนึงค่ะ 3-5 รอบหายใจ บางคนมือเริ่มชาแล้วไม่เป็นไรนะคะปล่อยไปเดี๋ยวมันจะดีขึ้นค่ะ ตึงแบบสบายๆแล้วคอจะเบาขึ้น ไหล่อยู่ที่เดิมนะคะศีรษะยังเอียงอยู่ก้มศีรษะไปข้างหน้านิดนึงค่ะออกแรงดึงแยกกัน ตอนนี้คอหลังตึง ตึงแบบสบายๆนะคะ เอาแค่ของตึงของใครของคนนั้นนะคะ เอาตึงแล้วสบาย ตอนนี้ไหล่อยู่ที่เดิมดึงศีรษะมาตรงข้ามหัวไหล่อีกครั้งค่ะอีก 3-5 รอบหายใจ ใจสบายและผ่อนคลาย ใช่ค่ะใจเข้าลึกประคองศีรษะกับมีท่าตั้งตรงช้าๆใจออกลดมือลงผ่อนคลายค่ะสลับข้างมือขวาสอดไว้ที่สะโพกขวาหลวมๆยกมือซ้ายขึ้นมาหงายฝ่ามือค่ะข้ามศีรษะนิ้วชี้นิ้วกลางหนีบที่หูด้านขวาหายใจออกดึงศีรษะมาด้านซ้ายแล้วค้างท่าไว้ค่ะ 3-5 รอบหายใจ ใจสบายและผ่อนคลายตอนนี้หลังตรงอยู่คอด้านขวาตึง ใจสบายและผ่อนคลายใจเข้าออกช้าๆลึกๆผ่อนคลายใจสบาย ต่อไปยกมือขวาขึ้นมาค่ะความสูงเสมอไหล่ อีก 3-5 รอบหายใจคว่ำฝ่ามือไว้นะคะคอด้านขวาตึงตึงแล้วสบาย แขนด้านขวาตึงตึงโดยธรรมชาติ ต่อไปหงายฝ่ามือขวา หักข้อมือค่ะดันเมินฝ่ามือออกเดินฝ่ามือออกข้างนอกนะคะตอนนี้ท้องแขนตึงคอด้านขวาตึงตึงแล้วสบาย ต่อไปพับศอกขวาแตะไหล่ขวาค่ะออกแรงดึงแยกกันมือขวาดึงไหล่ขวาลงมือซ้ายดึงศีรษะค้างท่าไว้ค่ะ 3-5 รอบหายใจ ใจสบายและผ่อนคลาย ไหล่อยู่ที่เดิมศีรษะยังเอียงอยู่ก้มไปข้างหน้านิดนึงออกแรงดึงแยกกัน 3-5 รอบหายใจ คอตึงทุกส่วนผ่อนคลายใจสบาย หลังยังตรงอยู่ไม่งุ้มงอตามคอเรานะคะ ไหล่อยู่ที่เดิมดึงศีรษะมาตรงข้ามหัวไหล่ค่ะออกแรงดึงแยกกันอีกครั้ง 3-5 รอบหายใจ สุดท้ายค่ะใจเข้าลึกประคองศีรษะกับพิท่าตั้งตรงช้าๆใจออกลดมือลงผ่อนคลายต่อไปไพล่มือซ้ายไปด้านหลังยืดตัวขึ้นหลังตรงหายใจเข้าลึกใจออกเอียงศีรษะมาด้านขวาเชิดคางขึ้นมามือขวาว่างอยู่ดันคางไปข้างหลังค่ะให้ท้องคอด้านหน้าตึงตึงตรงไหนดันตรงนั้นค่ะค้างท่าไว้ 3-5 รอบหายใจ ใจสบายและผ่อนคลายหลังตรงอยู่ คอด้านหน้าตึงตึงแล้วสบาย ท้ายค่ะใจเข้าลึกกับประคองศีรษะกับท่าตั้งตรงช้าๆใจออกลดมือลงผ่อนคลายค่ะสลับข้างนะคะไพล่มือขวาไปด้านหลังยืดตัวขึ้นหายใจเข้าลึกหายใจออกเอียงคอมาด้านซ้ายค่ะคอด้านขวาตึงเชิดคางขึ้นมือซ้ายดันคางไปข้างหลังค่ะค้างท่าไว้ 3-5 รอบหายใจ ตึงตรงไหนดันตรงนั้นนะคะค้างท่าไว้ใจเข้าลึกออกยาวใจสบาย ท่านี้ก็บรรเทาการปวดต้นคอบ่าไหล่ปวดศีรษะไมเกรนนะคะ จะทำให้เราศีรษะโล่งขึ้นหายใจได้ลึกขึ้น อาการปวดตึงต่างๆบริเวณคอบ่าไหล่จะดีขึ้น สุดท้ายค่ะใจเข้าลึกประคองศีรษะกับท่าตั้งตรงช้าๆใจออกลดมือลงผ่อนคลายต่อไปก้มศีรษะนะคะมือสองข้างประสานกันแบ่งศีรษะเป็น3ส่วนปลายบนกลางและล่างท้ายถอยเอาปลายบนค่ะยืดหลังตรงหายใจเข้าลึกหายใจออกกดคางชิดอกพับศอกออกแรงดึงค่ะทำความรู้สึกว่าคางชิดติดกับอก ค้างท่าไว้ 3-5 รอบหายใจหลังตรงอยู่ ตอนนี้ คอด้านหลังตึง ตึงแล้วสบาย บางคนตึงถึงบ่าไหล่บางคนตึงถึงหลังบนหลังล่างบางคนตึงถึงเอวนะคะ ตึงมากต้องบริหารบ่อยๆเราจะดีขึ้น ต่อไปเลื่อนมือลงตรงกลางศีรษะค่ะมือยังประสานอยู่ศอกยังพับอยู่ออกแรงดึงนิดนึงกดคางชิดอกหลังตรงไว้ค่ะ 3-5 รอบหายใจ ใจยังคงสบายและผ่อนคลาย ท้ายค่ะใจเข้าลึกเงยหน้าขึ้นผลักศอกไปด้านหลังยังหายใจเข้าอยู่นะคะบีบสะบัก ใจออกดึงศอกกลับลดมือลงวางไว้ที่ต้นขาค่ะยืดตัวขึ้นหายใจเข้าลึกใจออกทิ้งศีรษะไปด้านหลังเชิดคางตึงค้างท่าไว้ค่ะ 3-5 รอบหายใจ ใจสบายและผ่อนคลายหลังตรงอยู่ คางตึงคอตึงนิดๆใจสบายและผ่อนคลาย อันนี้ก็บรรเทาอากาศปวดต้นคอบ่าไหล่เหมือนกันนะคะกระชับคาง เหนียงที่เริ่มหย่อนยานนะคะทำให้กระชับขึ้นจากนั้นมือประนมขึ้นใช้ปลายนิ้วค่ะดันคางข้างหลังนิดนึงหลังยังตรงอยู่ค่ะเอานิดแบบสบายของเรานะคะ 3-5 รอบหายใจค่ะใจสบายและผ่อนคลาย ท้ายค่ะใจเข้าลึกประคองศีรษะกับท่าตั้งตรงช้าๆใจออกลดมือลงผ่อนคลายค่ะเหลือเวลาอีกนิดหน่อยนะคะเราจะพักในท่าขัดสมาธิแล้วก็หายใจเข้าลึกออกยาวนะคะใช้หัวแม่โป้งค่ะ แตะกับนิ้วกลางนะคะสองข้าง แล้วให้ข้อมือสองข้างวางไว้ที่เข่าของเรานะคะยืดหลังตรงๆหายใจเข้าลึกออกยาว ช้าลึกและผ่อนคลายอยู่ในท่านี้นะคะ สัก 3-5 รอบหายใจค่ะผ่อนคลายทุกส่วนเลยผ่อนคลายใบหน้า ดวงตา ต้นคอบ่าไหล่แขนสองข้างผ่อนคลายถึงปลายนิ้วมือ ผ่อนคลายช่วงลำตัวเอวสะโพก ผ่อนคลายต้นขา ข้อเข่า ข้อพับ หน้าแข้งปลีน่องไปถึงปลายนิ้วเท้าผ่อนคลาย เอาละค่ะ ก็หมดเวลาแล้วนะคะ เชื่อว่า 30 นาทีที่เราได้กายบริหารร่วมกันด้วยการยืดเส้นผ่อนคลาย หวังว่าทุกคนจะเบากายเบาใจและมีความสุขกับการที่เราได้ดูแลตัวเองนะคะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ